เมื่อคุณและคนรักเริ่มคบหากันเป็นเวลานานเชื่อว่าทุกคนหรือตัวคุณเองต้องเคยมีความรู้สึกอึดอัดใจและไม่เป็นตัวของตัวเองซึ่งหากว่าคุณและแฟนมีอาการดังต่อไปนี้นั่นถือว่าความรักของคุณเริ่มไม่เหมือนอย่างที่เคยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน5สัญญาณความรักที่บ่งบอกว่าคุณและเขาเริ่มไม่มีความสุขอย่างที่เคยเป็นนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. คุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดไปหมดมีบางคนกำลังทำให้คุณรู้สึกไม่ดีและตกต่ำตัวตนที่คุณเป็นกำลังถูกเขาคนนั้นเยาะเย้ยให้คุณรู้สึกอับอายได้ตลอดเวลาคุณได้แต่รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจตลอดเวลาที่เมื่อมีคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์นิสัยและตัวตนของคุณจริงๆซึ่งการดูถูกเหยียดหยามแบบนี้จะทำให้พลังความมั่นใจและกำลังใจที่คุณมีมันหดหายไปนะครับ 2. ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเขาไม่ใช่คุณ คุณเคยเป็นหรือเปล่านะครับประมาณว่าคุณก็รู้สึกอย่างนั้นคุณเคยออกความคิดเห็นแต่ทำไมคู่หูคู่รักของคุณไม่เคยได้ยินมันหรือว่าเขาไม่เคยคิดจะฟังมันกันแน่เขาไม่เคยยอมรับแล้วก็รับฟังหรือว่าเคารพในความคิดเห็นของคุณเลยบทสนทนาที่คุณกำลังคุยอยู่มันมาจากเขาเพียงคนเดียวถึงแม้บางครั้งที่คุณได้แลกเปลี่ยนหรือว่าแชร์ประสบการณ์กับเขาเขาก็ฟังคุณบ้างแต่สุดท้ายเขาก็วกกลับเข้าไปในเรื่องที่เขาอยากจะพูดอีกครั้งแบบนี้ไม่ฟังกันเลยจริงหรือเปล่าล่ะครับ 3. คุณไม่ได้ใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันทุกๆวันช่างเป็นเวลาที่แสนยุ่งยากอะไรอย่างนี้เขาพยายามที่จะบังคับควบคุมการกระทำแล้วก็ความสุขของคุณเขาปล่อยคุณไว้กับความทุกข์เดิมๆและความคิดแง่ลบที่เขามีซึ่งเขาไม่เคยที่จะยอมรับมันอีกด้วย 4. คุณรู้สึกไม่สบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเองเวลาที่อยู่กับเขาคุณรู้สึกไม่มีความอิสระที่จะต้องพูดความคิดเห็นของตัวเองออกไปในเวลาที่อยู่กับเขาคุณได้แต่สวมหน้ากากเป็นอีกคนเพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของเขาจนบางครั้งอาจจะทำให้คุณลืมไปว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างไรและความรู้สึกความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีร่วมกันมันไม่ใช่เพื่อนหรือครอบครัวอีกแล้วนะครับ 5. คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เติบโตและไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งใจและตั้งเป้าหมายที่จะเติบโตและพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมีคนบางคนที่ล้อเลียนและไม่เคยเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำไม่เคยให้ความสนับสนุนกำลังใจในความพยายามของคุณเลยนะครับมากไปกว่านั้นเขายังคิดแต่จะทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาไปไหนแล้วก็ไม่ยอมให้คุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับสำหรับ 5 สัญญาณความรักที่บ่งบอกว่าคุณและเขาเริ่มไม่มีความสุขอย่างที่เคยเป็นที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในนี้ แล้วท่านเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ